พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับในรายการพระเครื่องเมืองสยามครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบเจอกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับซึ่งแต่ละท่านนั้นจะหยิบจับนะครับนำเอาประสบการณ์นำเอาความรู้ต่างๆ มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการนิยมสะสมพระเครื่องพระบูชาของคุณผู้ชมนั่นเองครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ให้พวกเรานั้นร่วมกันอนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าของพวกเราพุทธศาสนิกชนชาวไทยครับวันนี้นะครับเรายังคงอยู่กันที่ ชมรมพระเครื่องนะครับศรัทธาบารมีครับซึ่งตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าแบริ่งครับที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญนะครับรวบรวมคนในวงการพระเครื่องเอาไว้ เป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี แต่ว่าที่นี่ถือได้ว่าเป็นชมรมพระเครื่องน้องใหม่นะครับแต่ว่ามาแรงจริงๆ เพราะว่าการเดินทางนั้นสะดวกสบายครับและวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มากๆสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชอบสะสมในเรื่องของเครื่องรางของขลังครับนั่นก็คือเรื่องของเขี้ยวนะครับเขี้ยวเสือเขี้ยวหมีงาช้างอะไรต่างๆ คุณผู้ชมเคยรู้ไหมครับว่าจะแยกแยะยังไง ดูยังไงถึงจะบอกได้ว่านี่คือเขี้ยวเสือ นี่คือเขี้ยวหมี นี่คือเขี้ยว อะไรก็ตามแต่ที่เรียกได้ว่านำเอามาทำเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคืออะไร เพื่อที่จะได้ไม่โดนหลอกนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับกับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราครับ ขอเชิญพบกับคุณน้อยวัดโมกนะครับและคุณกบพระประแดงครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
นะครับ พี่น้อยพี่กบนะครับผมเดี๋ยวพี่น้อยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของเขี้ยว
ครับ ใช่ครับ
การดูแยกแยะว่าเขี้ยวอะไรเนี่ยดูยังไง
ใช่
สัตว์แต่ละชนิดเขาจะมีวิธีการดูแตกต่างกัน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับ ในส่วนของพี่กบแล้ว
ครับผมพระพิฆเนศครับ
มาพูดคุยพระพิฆเนศของศาลหลักเมืองพระประแดง
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ
ครับผม
โอ้คนพระประแดงนี่นับถือกันทุกคนเลย
ครับผม
นะอ่ะมาถึงเรื่องราวของแต่ละท่านกันก่อน
ครับ
พี่น้อยเป็นไงครับ มาเข้าสู่วงการพระเครื่องได้ไงครับพี่
ผมก็เนื่องจากผมเมื่อก่อนผมเรียนศิลปะ
ครับผม
แล้วก็เวลาไปตามบ้านคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะ
ครับ
จะได้เจอพวกเครื่องรางเก่าๆอะไรพวกเนี้ย
อื ม
ทำให้เราเกิดความผูกพันแล้วก็ชอบในงานศิลปะสมัยเก่า
ครับ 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 เพราะว่าเครื่องรางนี่ถือได้ว่าเป็น
ครับ
ผมถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่เน้นศิลปะอย่างแท้จริงเลยนะ
ใช่ครับใช่
การแกะสลักอะไรก็ตามแต่เป็นงาน
อย่างสมัยก่อนเนี่ยอย่างตะกรุดโบราณทางเหนือทางบ้านผมเมื่อก่อนนะเขาจะเอาผิวไม้นะแต่ไม่ใช่หวาย
handmade ครับ ครับผม ครับ
จะมาเหลาเป็นเส้นตอกเส้นเล็กๆเล็กมาก
ครับ
เพื่อที่จะถักหุ้มตะกรุดไว้
อ๋อ คือตะกรุดก็เป็นแผ่นโลหะที่ม้วน แล้วก็เอา
ใช่ เขาจะถักอันเนี้ยหุ้มไว้แล้วก็จุ่มรัก
เซต ครับหุ้มไว้
ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดสวยมาก
อ๋อ ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะเปลี่ยนมาเป็นเชือกเป็นอะไรก็ตาม
ใช่ใช่ครับ
แต่สมัยก่อนแถวๆบ้านพี่นี่คือใช้ไม้
ใช่ ใช่ฮะ
โอ้โห นี่เป็นงานละเอียดอ่อนมากเลยนะฮะ
ครับผม
ต้องใช้ความชำนาญ
ครับ
นะครับ แล้วมาเปิดร้านพระเครื่องที่นี่ได้ยังไงครับ
ก็มาก็พอดีรู้จักกับพี่ไก่
ครับผม
รู้จักพี่ไก่ครับพี่ไก่ครับพี่ไก่
ชักชวนกันมา ก่อนหน้านี้เคยเปิดร้านที่ไหนหรือเปล่าฮะ
เมื่อก่อนก็เคยเปิดอยู่ที่พระประแดงอาเขต
ครับผม
ที่พระประแดง
แต่ว่าตอนนี้มาที่นี่อย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับที่ร้านมีเน้นพระแบบไหนพี่
ของผมจะเน้นพวกเครื่องราง
อ๋อครับผมพวกเขี้ยวต่างๆตะกรุด
ครับ พวกเขี้ยวงาครับ เขี้ยวงากะลาแกะตะกรุดอะไรพวกเนี้ยครับ
แต่ว่า พระเครื่องมีไหม
พระเครื่องก็มี
ครับผมแล้วนอกนั้นมีอะไรไหมพี่มีบริการอย่างอื่นอะไรอีกไหม
มี ก็มีวาดรูปเลย
ฮะ
รับวาดรูปเลย
อ๋อคือพี่เรียนศิลปะมาก็คือไม่ทิ้งตรงนี้
วาดรูปครับใช่ ครับไม่ทิ้ง
อ๋อคือรับวาดรูปมีวาดรูปอะไรบ้างฮะ
ก็วาดรูปเหมือนพวกเกจิอะไรพวกเนี้ยหรือว่าวาดวิววาดอะไรก็ได้
อ๋อ แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากให้วาดอะไร
ครับ ใช่ครับใช่
ตรงนี้เดี๋ยวตรงส่วนนี้เดี๋ยวขอไปดูต่อที่ร้านนะ
ใช่ครับได้ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการแยกแยะสักครู่หนึ่งนะพี่กบบ้าง
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
เป็นไงครับพี่กบมาเข้าสู่วงการพระเครื่องได้ไงครับ
ก็ ตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะคือประมาณอายุประมาณสัก
ครับ
20 ฝ่าแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่นี่
ครับ
อาชีพผมคุณพ่อแม่ผมตอนนั้นเป็นประดาน้ำใช่ไหม
ครับ
คือเนื่องจากสืบทอดมาก็ได้ดำหาวัตถุโบราณหรือของเก่าตามแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็ซึ่งว่าสมัยก่อนนั้นก็คือวัตถุโบราณมันเยอะไงฮะ
ครับผม
พวกเงินพวกทอง แล้วก็บังเอิญไปดำเอาผ้าขึ้นมาได้ที่เป็นพวกเนื้อโลหะอะไรที่มันจะสึกก่อนมั่งไม่สึกก่อนมั่งอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อ๋อ ครับผมเดี๋ยว
ก็เลยทางคุณพ่อคุณแม่ก็เลยเก็บขึ้นมาบ้านแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ค่านิยมค่าอะไรกันยังไม่ได้เล่นกัน
ฮะ ครับ อ๋อ ครับก็คือเอาแค่มาเก็บไว้เฉย
เอาแค่มาเก็บไว้เฉยๆมันก็เลยสืบสานต่อจากท่านใช่ไหมฮะเพราะว่า
ครับ ครับ
คนทำอาชีพนี้เขาจะ
ครับ
พี่น้องของผมอ่ะพูดง่ายๆว่าพี่น้องของผมจะไม่ค่อยมีคน
ครับ อืม
เดินทางทางสายเล่นพระนี่
ครับผมคืออาชีพประดาน้ำถูกไหมพี่
อ่า ครับนักดำน้ำประดาน้ำครับครับ
นะ ครับนักดำน้ำอ๋อนี่คือผมคิดว่าเขาเป็นคือไม่คิดว่าจะมีอาชีพนี้นึกว่าแบบว่าเป็นครั้งเป็นคราวไปคือดำเป็นอาชีพเลยเหรอพี่
ของผมเป็นอาชีพเลยครับแล้วก็ทำดำเป็นครั้งเป็นคราวก็มี
ครับผม
ตอนปัจจุบันนี้ผมรับเหมาเกี่ยวกับการทำงานกับใต้น้ำอยู่
อ๋อ ครับผมทุกชนิดใต้น้ำ
ครับผม ทุกชนิดครับ
ครับคือใครทำของอะไรหายก็ มาคุยกันไปดำได้
ก็ มาคุยกันได้ครับ
มันเป็นอาชีพที่น่าสนใจมาก
ครับผม
พี่กบพูดนิดนึงสมมุติว่า มีคนทำแหวนตกไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ตกน้ำ ครับ
แล้ววิธีการที่จะไปดำมันมีหลักเกณฑ์มีอะไรไหมต้องยังไง
มันมีหลักเกณฑ์ครับคือข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าในพื้นดินตรงนั้นนะฮะ
ครับผม
ในพื้นดินตรงนั้นมันเป็นดินที่เหลวโหลมถ้าภาษาบ้านผมก็จะเรียกอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ดินเหลวโหลม น้ำหนักทองมันก็จะตกลงไปจมไปลึก
ครับผม
บางทีเราก็หายากหายากหน่อยถ้าพื้นดินตรงนั้นเป็นพื้นดินที่เป็นดินแข็งดินเหนียว
อ๋อ ครับ
มันก็หาง่ายหน่อย
ครับ
มันเท่ากับเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะฮะยากมาก
น่าดีพี่ ยากมากแล้วลง
และอย่างอีกหนึ่งการดำน้ำดำในแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
มันเป็นการที่มองไม่เห็นเลย
ครับ
เหมือนกับคน
มันมืด
มืดคนตาบอดนี่ดำลงไปหาของ
ตาบอด แล้วงี้พี่ทำยังไงคือคำหาไปเรื่อยๆไง
ต้องใช้วิธีการคำหาครับ
โอ้โหนี่เป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนมากเลยนะพี่
คำสุ่ม ครับผม
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าสมมติมันตกที่จุด A มันมีโอกาสไหมที่มันจะโดนกระแสน้ำพัดไปเรื่อยๆครับผม
มีโอกาสครับ ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยกระแสน้ำ
เขาก็จะมีรัศมีมีระยะในการดำอยู่
ใช่ครับจะมีแบบว่าจะมีสัมผัสหรือเซนส์อะไรพวกนี้ถ้าการลงไปในน้ำนะ
ครับ ครับผม ครับครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือไม่ได้ confirm ว่าจะเจอ 100% ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ครับผม
ไม่ 100%
โอกาสเจอสักกี่เปอร์เซ็นต์พี่
โอกาสเจอสัก 50-50 นะ
อ่างั้นก็ต้องเผื่อใจ
ถ้าเกิดเป็นแก้วแหวนนะ
ครับผม
แก้วแหวนเงินทองถ้าเป็นสิ่งของใหญ่ๆ 100%
ครับ ครับเอาละครับพี่กบนี่คือพระพิฆเนศของศาลหลักเมือง
หลักเมือง พระประแดง
สมุทรปราการสมุทรปราการทำไมถึงได้หยิบยกพระพิฆเนศมาพูดในวันนี้เป็นเพราะอะไรฮะ
เป็นเพราะ ทาง คนชาวพระประแดงนะฮะแล้วก็สมุทรปราการเนี่ย
ครับ
คือนับถือกันมาก
ครับ
แล้วก็พุทธคุณก็ดี
อืม
แล้วก็พุทธาภิเษกก็ดีใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ข้อหนึ่งพระพิฆเนศนี่คือ เป็นพระ ที่เก่าแก่ที่สุดของพระประแดงนะฮะที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย
ครับ ครับผม
จึงมีคนศรัทธากันเยอะ
ครับ ส่วนใหญ่ที่ชาวพระประแดงเขาไปขออะไรกันพี่
ก็ขอแบบว่าโชคลาภค้าขายทำกิจการใดๆก็ประสบแต่ความสำเร็จเพราะพระพิฆเนศหลักเมืองพระประแดง
ค้าขายใช่ไหมฮะ ครับผม
อย่างองค์นี้นะครับ
ครับ
องค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์ของตัวจำลองจากศาลพระประแดงใช่ไหม
ครับผม ครับผมครับ
คืออันนี้ทำเมื่อปี 2519 นะครับ
ครับ
สร้างเมื่อปี 2519 สร้างจำนวนมีจำนวน 2,500 องค์
ครับผมไม่เยอะนะฮะ
ครับ ไม่เยอะครับแต่ว่ารุ่นอันที่เป็นเหรียญที่ของ
ครับผม อืม
ที่คุณหยิบมาทีนี้นะครับมันก็สร้างประมาณ
ครับ
10,000 องค์
ครับผม
มีจำนวนแค่นี้แต่ว่าที่ผมหยิบยกอันนี้ขึ้นมาให้ดู
ครับ ครับ
ชิ้นนี้ขึ้นมาให้ดูคือมันเป็นรูปเหมือนของท่านของศาลใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับคือที่เห็นเนี่ยเป็นยังไงที่ศาลก็เป็นแบบนี้เลย
จะเป็นแบบนี้เลยครับครับ
จำลองมาเลยถอดแบบมาเลยนะฮะ
ครับผม
ครับเพียงแต่ว่าองค์เล็กลงมา
องค์เล็กลงมาย่อส่วนลงมานะครับ
ครับผมเนี่ยฮะเนี่ย
คือแล้วก็ประวัติของศาลอยากจะเท้าความเรื่องประวัติของ
ครับผมอ่ะได้เลยครับพี่เชิญครับ
หลักเมืองพระประแดงสักหน่อยหนึ่ง
ครับผมเชิญครับ
ก็การสร้าง เอาการสร้างเมืองก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ
การสร้างเมืองตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง ตอนนั้นก่อนจะสร้างเมืองพระประแดงนี่ รัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
นะท่านกลัวว่าข้าศึกจะมาทางเรือทางปากน้ำบ้านเราใช่ไหมครับ
อ๋อครับผมคือจะมาบุกกรุงรัตนโกสินทร์ว่างั้นเถอะครับผม
จะ ถูกต้องครับถูกต้องจะมาบุกเลยท่านก็สร้าง
ฮะครับ
ป้อมปืนไว้ที่
อ่า
หลักเมือง
ครับ
ที่ตรงบริเวณพระประแดง
พระแดงคือเป็นหัวไปกันไว้ก่อนตรงนั้นก่อน
ใช่ไปกันว่าข้าศึกจะเข้ามาบุกหรือมาอะไรทีนี้ท่านได้
ครับผม ครับ
สิ้นพระชนลงรัชกาลที่หนึ่งเลยสร้างไม่เสร็จหลักเมืองสร้างพระประแดงสร้างเมืองพระประแดงไม่เสร็จ
ครับ ครับผม
รัชกาลที่หนึ่งมาจนถึงรัชกาลที่สอง พระพุทธเลิศราชนะฮะเป็นรัชกาลที่สองก็เลยเข้ามาสร้างเมืองพระประแดงขึ้น
ครับผม ครับ
เนี่ยท่านก็เลยเป็นสร้างเมืองพระประแดงขึ้นเมื่อปี
ครับผม
2458 นะครับเท่าที่จำได้นะครับ
ครับครับ ครับ
ก็เลยสร้างเมืองขึ้นมาก็ไปรวบรวมพวกชาวมอญแล้วก็พวกแขกจีนอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ลามงลามันอะไรนี่เข้ามาช่วยหัวช่วยกันมาอยู่ในเมืองนี้
สร้างบ้านแปลงเมืองครับผมครับอืมนี่
ใช่ครับ แล้วก็เลยสร้างขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ทีนี้ก็มาถึงจนรัชกาลที่ 3ได้ก่อสร้าง
ครับผม
หลักเมือง
ครับ
ว่าต้องมีหลักเมืองขึ้นเป็นหลักหนึ่ง
อืม ครับผม
ใช่ไหมเป็นหลักเมืองพระประแดงตามประเพณี
ตามประเพณีโบราณการสร้างเมืองโบราณครับผมครับ
ใช่ครับแล้วก็เลยหลักเมืองอันนั้นจะใส่ของแบบพวกอาถรรพ์ลงไปมาก
ฮะ ครับผมครับ
ทุกวันนี้หลักเมืองอันนั้นยังไม่มีใครเห็น ได้กล่าวกันว่า
ครับ
หลักเมืองตรงนั้นได้มีเขาจะหล่อเป็นปูนขึ้นมาหุ้มไว้
ครับผม
แล้วก็เอาเห็นแต่พิฆเนศ
ฮะ
อายุเป็นร้อยๆปีเนี่ยนะ
องค์เนี้ยนะฮะ
ครับผมวางทับบนอยู่ด้านหน้าบนหลักเมือง
ครับครับผม ครับผมอืม
ทุกคนเข้าไปในศาลหลักเมืองตอนนี้พระประแดงอาจจะไม่เห็นหลักเมืองเลยนะครับ
ครับผม
เห็นแต่องค์พระพิฆเนศ
ครับผม
บังอยู่นะครับ
เกิดจากคือสภาพภูมิ ทัศน์ที่เปลี่ยนไปของบ้านเมืองของพระประแดงเนี่ยฮะทำให้เห็นแต่องค์พระพิฆเนศแต่เชื่อกันว่าใต้พระพิฆเนศเนี่ยคือหลักเมือง
ใช่ครับ ถูกครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับโอ้โหนี่คือเรื่องราวของพระพิฆเนศนะฮะ
แล้วก็ ตอนนี้คนที่สังเกตเข้าไปชาวพระประแดงหรืออะไรเนี้ยตอนนี้จะเป็นแบบว่า ทัศนวิสัยจะเป็น
ครับ
แต่งแบบ คนจีนหมด
อ๋อครับผมครับครับ
ใช่ไหมฮะแต่ก่อนที่จริงแล้วจะเป็นแบบพวก ชาวรามัญมอญขอมอะไรนี่เป็นคนสร้างขึ้นมา
อ๋อ ครับผมนี่เอาละครับ
ก็เลยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยตามวัฒนธรรมครับ
อื ม ครับคุณผู้ชมที่อยากจะไปกราบไหว้นะไปขอพรก็เชิญได้เลยนะครับที่ศาลหลักเมืองนะนี่ก็คือเรื่องราวของพระพิฆเนศนะครับของศาลหลักเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ครับผม ครับผม
ยังไงก็คือคุณผู้ชมสามารถไปขอพรกันได้อย่างที่พี่กบบอกคือต้องขอในสิ่งที่ดีนะ
ครับ ครับ สิ่งที่ดีนะครับ
สิ่งที่ไม่ดีห้ามนะฮะเพราะว่ายังไงก็ไม่สำเร็จอยู่แล้วนะครับแหมช่วงนี้ขอบคุณพี่กบมากๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราอยู่กับพี่น้อยกันต่อฮะ
ครับผม ครับผม ครับ
จะมาพูดคุยถึงทีเด็ดพี่การแยกแยะเขี้ยวผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาดูยังไงนะครับช่วงนี้ขอบคุณพี่กบมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมกลับมาต่อกันนะฮะในส่วนของการแยกแยะนะครับว่าเขี้ยวเสือดูยังไงเขี้ยวหมีดูยังไงในช่วงหน้าพักสักครู่เดียวครับ เขี้ยวเสือลักษณะของเขี้ยวเสือที่ถูกต้องที่เป็นของเสือจริงๆต้องเป็นยังไงพี่
ครับผม นี่ฮะ
ไหนฮะ
เขี้ยวเสือเนี่ยถ้า
ครับขออนุญาตนะฮะ
โดย
นี่คือเขี้ยวเสือที่ยังไม่ผ่านการแกะสลักอะไรเลย
ใช่ ครับไม่ผ่าน
คือหลุดออกมาจากปากเสือก็เป็นงี้เลยถูกไหมพี่นะฮะ
ใช่ แล้วนี่คือเขี้ยวเสือโคร่ง
เสือโคร่งนี่คือเสืออะไรพี่
เสือโคร่งก็คือ
เสือโคร่งไหม
รูตรงกลางเนี่ยเขาจะรูใหญ่เป็นโพรงใช่ใช่
อ๋ อคือลักษณะ โพรงแต่ว่ามาจากเสืออะไรพี่
เป็นเสือโคร่งนะครับ
เสือโคร่งและเสือแต่ละสายพันธุ์เขี้ยวเขาต่างกันไหม
ครับ เขี้ยวก็ต่างกันนะแต่ว่า
อย่างเสือโคร่งเสือเบงกอลหรือเสืออะไรก็เสืออินเดียมันต่างกันไหมพี่
ก็ไม่ค่อยต่างกันมากใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันครับ
ครับใกล้เคียงกัน ลักษณะของเขี้ยวเสือต้องเป็นอย่างนี้คือหนึ่ง
มีแอฟริกากับเอเชีย
แอฟริกาเอเชียง่ายๆนี่คือช้างเอเชีย
ครับ ครับอันนี้เอเชียเขาจะมีเส้นตะแกรงเส้นขาวๆเนี่ย
ครับผม
นะฮะเยอะมาก
ครับคือจะมี เป็นตะแกรงคือไขว้กันไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
ต้องมี
ใช่ต้องมี
ทุกอัน
งานเอเชียเนี่ยไม่ว่าศรีลังกาอินเดียไทย
ครับ
พม่าลาวเขมรเนี่ย
ครับ
เขาจะมีตะแกรงอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นช้างแอฟริกา
ถ้าเป็นแอฟริกาไม่มีฮะ
ไม่มี
พุทธังส รณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ